เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ก็มาอยู่กับผม BBHGAMER ครับ วันนี้เล่น Minecraft นะมาสอนวิธีการ สร้างเครื่องบินนะฮะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะ cast นะฮะก็มา cast นี่เลยนะฮะ ก็มา เริ่มกันเลยเนาะ การแรกที่คุณต้องทำครับต้องมี นี่ครับ คุณจะเอาสีนี้ก็ได้ผมเอาสีนี้นะ โอ้ ขอโทษครับขอไปครับ ผมต้องวางแบบนี้1 2 3 4 5 6นะ ต่อมา6อันนะฮะ แล้วคุณใส่ปีกนะฮะ ปีกผมจะเอาสีแดงนะ ขอไปครับขอไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และ Subscribe ถ้ากดแชร์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะ กับ Subscribe นะ ไลค์นี่ก็ ตอนนี้ ขาดแคลนSubscribe ฮะ ก็ สับกันด้วยนะครับผมวันนี้ รีวิววิธีสร้างนะ สร้างเครื่องบิน หนึ่ง โอ เคครับ ก็ไม่รู้ไอ้พวกมันเปิดอะไรนะ มันเปิดกันดีจังเนี่ย ผมอยากจะลงไปด่า แม่ง เปิดได้เปิดดีนะ เปิดก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกภาษาอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่นะฮะ แล้ว ผมจะเอาอะไรใส่ก็ได้นะครับ เฮ้ยทำไมพี่ไม่ใส่ นี่ครับ หาเรือนะ <sighs> อัดตอนกลางคืนนะ ก็ขออภัยด้วยนะที่มีเอ้ยไม่ใช่เรือนะเนี่ย นี่ล่ะ โอ้ผมลืมไปอย่างหนึ่งครับ นี่ โอ้ย เราจะใส่วิธีขับยังไงเนี่ย เอาแบบนี้ก็ได้เอา ก็การรีวิววิธีสร้างก็ การรีวิววิธีสร้างก็เสร็จเท่านี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอจบการแคสเกมเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ